เคยสงสัยกันไหมครับว่าแค่การสั่งซื้อข้าวสาลีล็อตเดียวจากต่างประเทศเนี่ยนะ จะสั่นสะเทือนภาคเกษตรของไทยได้ทั้งระบบเลยเหรอ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มขึ้นง่ายๆเลยครับ ก็แค่เรือขนส่งสินค้าลำหนึ่งที่เข้ามาเทียบท่า แต่ของที่อยู่บนเรือนั่นแหละครับ คือข้าวสาลีอาหารสัตว์ล็อตมหึมา ที่กำลังจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดบ้านเราเลย คำถามนี้นะครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาค่อยๆ แกะรอยดูกันในวันนี้เลย เพราะนี่มันไม่ใช่แค่การซื้อขายธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เหมือนกับการโยนหินก้อนใหญ่ลงไปในสระน้ำนิ่งๆ เลยแหละครับ ซึ่งแรงกระเพื่อมของมันเนี่ยขยายวงไปไกลกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะเลย เราจะไล่เรียงให้เห็นภาพกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ เริ่มจากดีลการซื้อข้าวสาลีครั้งใหญ่นี้ก่อน จากนั้นไปดูว่ามันกระทบกับข้าวโพดได้ยังไง แล้วมันลามไปถึงมันสำปะหลังได้ยังไงอีก จนสุดท้ายตลาดเปลี่ยนไปเลย แล้วเราก็จะมาดูกันว่า แล้วอนาคตล่ะ จะเป็นยังไงต่อไป เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ก้อนหินก้อนแรกที่ถูกโยนลงน้ำ ต้นตอของแรงกระเพื่อมทั้งหมดนี้ครับ โอ้โห ดูตัวเลขแรกกันก่อนเลยครับ 60,000 ตัน ย้ำอีกทีนะครับ 60,000 ตัน นี่คือปริมาณข้าวสาลีอาหารสัตว์ที่ผู้นำเข้าของไทยสั่งเข้ามาในครั้งเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตลาดวัตถุดิบอาหารสัตว์บ้านเราแล้วเนี่ย ถือว่าเยอะมาก ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แล้วตัวเลขที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กัน และเป็นตัวจุดชนวนเรื่องทั้งหมดเลยก็คือ ราคาครับ ข้าวสาลีล็อตนี้เนี่ยนำเข้ามาในราคาเฉลี่ยแค่ตันละ 235.90 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งราคานี้แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกมของจริง ทีนี้พอเอามาเทียบกันปุ๊บ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ ข้าวสาลีนำเข้าเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 235 ดอลลาร์กว่าๆ ในขณะที่ราคาข้าวโพดบ้านเราในช่วงเดียวกันอยู่ที่เกือบๆ 250 ดอลลาร์ โอ้โห ส่วนต่างตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้โรงงานอาหารสัตว์ต้องหันมามอง แล้วมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของแรงกดดันระลอกแรกทันที และนี่แหละครับ แรงกระเพื่อมระลอกแรก คนที่โดนผลกระทบไปเต็มๆ ก่อนใครเพื่อนเลยก็คือ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในบ้านเรานี่เอง ลองคิดในมุมของคนทำธุรกิจดูนะครับ ในเมื่อมีวัตถุดิบที่ใช้แทนกันได้เป๊ะๆ แต่ราคาถูกกว่ากันเป็นสิบๆ ดอลลาร์ต่อตัน แน่นอนว่ามันก็กลายเป็นแรงจูงใจชั้นเยี่ยมเลย ที่จะหันไปเลือกใช้ของที่ถูกกว่า เพื่อลดต้นทุนการผลิตของตัวเองใช่ไหมล่ะครับ สิ่งที่ตามมามันก็เลยเป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆ กันไปเป็นทอดๆ เลยครับ พอโรงงานหันไปใช้ข้าวสาลีปุ๊บ ความต้องการข้าวโพดในประเทศก็ลดฮวบลงทันที พอความต้องการน้อยลง ราคาขายมันก็อ่อนตัวลงตามกลไกตลาด และสุดท้ายครับ อำนาจการต่อรองทั้งหมดก็ไหลไปอยู่ในมือผู้ซื้อ ส่วนเกษตรกรก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากขึ้นไปอีก ซึ่งข้อมูลก็ยืนยันตรงกันเลยครับว่า อำนาจต่อรองของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดลดลง เพราะโรงงานอาหารสัตว์มีทางเลือกวัตถุดิบมากขึ้น เห็นไหมครับว่านี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนจริง ๆ เลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงในตลาดเฉย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ แรงกระเพื่อมมันยังขยายวงออกไปอีก และพืชเศรษฐกิจตัวต่อไปที่โดนหางเลขไปด้วยก็คือ มันสำปะหลังครับ อ้าว แล้วมันไปเกี่ยวกันได้ยังไง คำตอบก็ง่ายนิดเดียวครับ เพราะว่าทั้งข้าวสาลี ข้าวโพด และมันสำปะหลังเนี่ย ต่างก็ถูกใช้เป็นแหล่งพลังงานในสูตรอาหารสัตว์เหมือนกันหมดเลย พูดง่ายๆก็คือเป็นคู่แข่งกันโดยตรงในตลาดนี้นั่นเองครับ พอมีผู้เล่นคนหนึ่งหั่นราคาลงมาแรงขนาดนี้ มันก็กระทบคนอื่นเป็นธรรมดา ใช่เลยครับ การทะลักเข้ามาของข้าวสาลีราคาถูกทำให้ความน่าสนใจของมันสำปะหลังในแง่ของราคาเนี่ย drop ลงไปเลย โรงงานอาหารสัตว์ก็มีแนวโน้มที่จะลดการซื้อมันสำปะหลังลง แล้วหันไปใช้ข้าวสาลีที่ให้ผลลัพธ์ไม่ต่างกัน แต่ต้นทุนถูกกว่าเยอะ ผลกระทบที่ตามมาก็เลยเป็นลูกโซ่เหมือนกับข้าวโพดไม่มีผิดเลยครับ คือความต้องการใช้ในประเทศก็ชะลอตัวลง การแข่งขันด้านราคาก็รุนแรงขึ้น แล้วที่หนักกว่านั้นคือ มันไปกดดันตลาดส่งออกของเราด้วย เพราะผู้ซื้อในตลาดโลกเองก็มีตัวเลือกอื่นที่ราคาถูกกว่าเหมือนกัน พอเราถอยออกมามองภาพรวมของผลกระทบทั้งหมดเนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่า นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องราคาพืชผลตกต่ำแบบชั่วครั้งชั่วคราว แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและสมดุลอำนาจในตลาดครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ สภาวะแบบนี้เนี่ยในทางเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่า ตลาดของผู้ซื้อหรือ buyer's market ครับ มันก็คือสถานการณ์ที่ปริมาณสินค้าในตลาดมีตัวเลือกเยอะมาก เยอะจนล้นความต้องการทำให้ฝั่งคนซื้อเนี่ยกลายเป็นฝ่ายคุมเกม มีอำนาจต่อรองสูงกว่า แล้วก็สามารถเลือกกดราคาได้นั่นเอง ตารางนี้สรุปภาพได้ชัดเป๊ะเลยครับ คือก่อนที่จะมีข้าวสาลีล็อตนี้เข้ามาเนี่ย ฝั่งเกษตรกรหรือคนขายเนี่ยจะมีอำนาจต่อรองมากกว่า เพราะอะไร เพราะคนซื้อมีตัวเลือกน้อยอะครับ แต่พอมีข้าวสาลีนำเข้ามาปุ๊บ โอ้โห เกมพลิกเลย สถานการณ์กลับตาลปัตรหมดเลยครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าคนซื้อมีทางเลือกเยอะขึ้น อำนาจต่อรองก็เลยย้ายข้างไปอยู่ฝั่งผู้ซื้อทันที และแรงกดดันเรื่องราคาทั้งหมดก็ตกมาอยู่กับฝั่งคนขายหรือเกษตรกรเราเต็มๆเลย และเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปขนาดนี้คำถามสำคัญที่สุดที่ตามมาก็คือ แล้วจะเอายังไงกันต่อไป นี่กลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่ภาคนโยบายต้องรีบเข้ามาดูเลยครับ ก็เรื่องนี้มันสร้างความเสี่ยงโดยตรงต่อความมั่นคงทางรายได้ของพี่น้องเกษตรกรไทยจำนวนมากเลยนะครับ ทั้งคนปลูกข้าวโพดแล้วก็คนปลูกมันสำปะหลัง เพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องมีมาตรการเชิงกลยุทธ์ออกมาเพื่อรับมือกับความท้าทายครั้งใหม่นี้โดยด่วน แนวทางแก้ไขที่ถูกเสนอขึ้นมาก็มีหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับกลยุทธ์บริหารจัดการสต็อกสินค้าเกษตรในประเทศใหม่ หรือการส่งเสริมให้โรงงานหันมาใช้วัตถุดิบในประเทศให้มากขึ้น รวมไปถึงการผลักดันการแปรรูปมันสำปะหลังเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ไปจนถึงการหามาตรการมาช่วยลดผลกระทบจากราคาที่มันผันผวนให้เกษตรกรโดยตรง แต่บทสรุปที่สำคัญจากการวิเคราะห์เขาก็เตือนเอาไว้อย่างน่าคิดเลยนะครับว่า หากไม่มีการปรับตัวในเชิงโครงสร้าง ตลาดมีความเสี่ยงที่จะเจอกับภาวะราคาตกต่ำเป็นเวลานาน นั่นหมายความว่านี่ไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ได้ด้วยมาตรการระยะสั้นๆนะครับ แต่ต้องมองไปถึงการแก้ปัญหาระยะยาวเลย สุดท้ายนี้เรื่องราวทั้งหมดมันก็นำเรามาสู่คำถามที่น่าขบคิดมากๆเลยครับว่า ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดแบบนี้ เมื่อมีเรือสินค้าลำหนึ่งออกจากท่าที่ซีกโลก สุดท้ายแล้วใครกันแน่คือคนที่ต้องแบกรับความเสี่ยงที่แท้จริงที่ปลายทาง